Brainergy เราเชื่อว่า Digital Transformation ไม่ได้เป็นเพียงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กร เพราะเราเข้าใจว่าทุกองค์กรมีความต้องการที่แตกต่างกัน Brainergy จึงขอเป็นตัวแทนในการพาองค์กรของคุณ transform ให้กลายเป็นองค์กรชั้นนำในยุคดิจิทัล ผมธีรธรเบญจรงคกุล Innovation Lab Director ของ Brainergy
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแมนนะคะจาก Brainergy นะคะ วันนี้คุณแมนจะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆนะคะ ที่จะนำมาใช้ในที่ทำงานในยุคดิจิทัลค่ะ ก็อยากจะให้คุณแมนนะคะ ช่วยแนะนำที่มาที่ไปอธิบายถึงตัว Brainergy นิดนึงค่ะ
ครับ ก็ส่วนตัวเราเองเนี่ย Brainergy เรานิยามตัวเองว่าเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของ Digital Experience Design หมายความว่าเราช่วยองค์กรในการ
ค่ะ
transform ไม่ว่าจะเป็น Customer Experience และ Workplace Experience เราช่วยให้องค์กรนำ tools ต่างๆ มาเพื่อตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายและการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นข้างในองค์กรครับผม
อยากจะให้พูดถึงตัวจุดเด่นค่ะของตัว Brainergy นิดนึงว่าแบบมันแตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไรบ้างค่ะ
โอเคครับผมก็ที่ Brainergy นะครับผมจุดเด่นของเราคือการที่เราเนี่ย เน้นการทำความเข้าใจกับลูกค้าที่โดยตรงเราเนี่ยเอา tools ไว้ที่หลัง แล้วเราเอา ปัญหามาไว้อันดับแรกก่อน คือเราทำความเข้าใจก่อนว่า จริง ๆ แล้วแต่ละองค์กรจะต้องการ solution แบบไหน ต้องการแก้ปัญหาตอนไหนอะไรพวกนี้ครับผม
ค่ะแล้วตัว Brainergy เองเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรบ้างคะ
คือตัวเราเองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่แตกตัวมาจากองค์กรใหญ่ถูกไหมครับผมคือเรา operate ภายใต้องค์กรใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจเป็นพิเศษเนี่ยคือปัญหาที่องค์กรใหญ่เจอ คู่แข่งทุกวันนี้ขององค์กรไม่ใช่เป็นคู่แข่งองค์กรใหญ่แบบเดียวกัน องค์กรใหญ่ทุกวันนี้เจอคู่แข่งที่เป็นบริษัทเล็ก ๆ แต่ว่า transform เร็ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น tools ต่างๆ ที่เรานำเข้ามาเนี่ย เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการทำงานให้เร็วขึ้น ปรับตัวให้กับอุตสาหกรรมให้เร็วขึ้นครับผม
อืมค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนี้องค์กรใหญ่เนาะแบบบางทีคนเยอะอาจจะแบบไปช้าเคลื่อนตัวช้านิดนึงองค์กรเล็ก่ก็แบบเคลื่อนตัวเร็ว
ใช่ครับผมใช ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วตัว Brainergy เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยลูกค้าแก้ปัญหาหรือพัฒนาในด้านไหนยังไงบ้างคะ
ครับในโจทย์ของ Digital Transformation เนี่ยความจริงบริษัทแต่ละบริษัทมี priority ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะ categorize solution เราเป็น 2 solution นะครับผมก็คือ Digital Commerce และ Digital Workplace
อืม
Digital Commerce เนี่ยก็จะช่วยในการเพื่อให้ ลูกค้าของเราหารายได้ได้มากขึ้น
อืม
ส่วนของ Digital Workplace ก็จะช่วยให้องค์กรนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม
ก็ในยุคนี้เนาะทุกคนก็จะพูดถึงตัว Digital Transformation เนี่ยค่อนข้างบ่อยมาก
ครับ
แล้วหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็จะเริ่มพูดถึงตัว Paperless มากขึ้นเลยอยากทราบว่ามันมีความสำคัญยังไงในการเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนเข้า Digital Transformation ค่ะ
ครับก็เวลาเราพูดถึง paperless เนี่ยหลาย ๆ องค์กรอาจจะคิดอย่างแรกเลยคือการลดกระดาษลดการใช้กระดาษนะครับแต่ความจริงแล้วเวลาเราพูดถึง Digital Transformation เนี่ย paperless เป็นแค่ก้าวแรกในการนำหลาย ๆ สิ่งที่เราทำบนกระดาษทั่วไปเนี่ย transform ขึ้นมาเป็น Digital Solution ใหม่ๆขึ้นมานะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวของ Digital Workplace Solution ของเรา ไม่ว่าจะเป็น Smart Flow Smart Signing ตรงนี้จะเป็นการ unlock work from anywhere ที่แท้จริงให้กับองค์กร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติงานเมื่อเขาอยู่ต่างประเทศ หลังจากนี้การทำงานมันจะไหลลื่นมากขึ้น แต่ว่าความปลอดภัยความน่าเชื่อถือยังเหมือนกับว่าเรายังทำงานอยู่คู่กัน
อ่าค่ะแล้วตัว
ในออฟฟิศครับ
Smart Flow เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ครับผมก็หลายๆหลาย ๆ องค์กรใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหากับการเดินเอกสารถูกไหมครับผมนั่นคือเหตุผลที่เราเอา
อืม
Smart Flow เข้ามาเพื่อ unlock การเดินเอกสารตรงนี้หลาย ๆ ครั้งองค์กรก็ติดอยู่กับต้องรอคนนู้นกลับเข้าออฟฟิศต้องรอคนนี้กลับเข้าออฟฟิศ
อืม
ตรงนี้อย่างที่ผมบอกก็เลย unlock work from anywhere ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่บ้าน จากต่างประเทศCEO หัวหน้าอยู่คนละ time zone ตรงนี้ก็สามารถ
อืม
unlock การอนุมัติงาน ตรงนี้ให้ไหลลื่นมากขึ้นครับผม
แล้วตัวที่เป็น Smart Tag อะค่ะมันคืออะไรคะ
ครับ ความจริง Smart Tax เนี่ยเรา categorize ว่าเป็นการทำ Digital Commerce ละกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคุณรู้ไหมว่า ทุกวันนี้เวลาเราขอใบกำกับภาษีส่วนตัว
ค่ะ
ธุรกิจทั่วไปใช้เวลาประมาณ 15 นาที ในการออกใบกำกับภาษีนี้ให้คน เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 15 นาทีที่ร้านค้าหรือพนักงานของร้านเนี่ยเสียไปกับการให้บริการแค่ลูกค้าคนคนเดียว แทนที่เขาจะสามารถให้บริการคิดตังค์ลูกค้าคนอื่นได้
อืม
เขาจะต้องมาเสียเวลา
15 นาที
การ 15 นาทีนี้ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราทำ
อ่า
Smart Tax ขึ้นมาเนี่ยครับผมเรา enable ให้ธุรกิจค้าขาย retail พวกนี้สามารถ unlock เวลานี้กลับคืนไปให้พนักงานได้ครับผม เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราช่วยธุรกิจประหยัด แต่มันไม่ใช่แค่ 15 นาทีถูกไหมครับผมวันวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีลูกค้าขอเป็นร้อยคน
ใช่อาจจะมีลูกค้าหลายราย
อันนี้เราพูดถึง retail อย่างเช่นร้านเสื้อผ้าทั่วไป
อืม
เพราะฉะนั้นความจริงใน 15 นาทีหรือว่า 15 นาทีคูณร้อยเนี่ย เขาเสีย ยอดขายไปเป็นหมื่นเป็นแสนก็เป็นไปได้ครับผม
ค่ะแล้วตัว RPA เนี่ยคืออะไรคะแล้วก็มีความสำคัญกับบริษัทในยุคแห่งอนาคตยังไงบ้าง
ครับผมก็ RPA เริ่มแรกก่อนเลยคือย่อมาจาก Robotic Process Automation นะครับให้นึกภาพว่าเราเนี่ยกำลังสร้างบุคลากรคนหนึ่งขึ้นมาในเชิงดิจิทัล เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามองในภายในองค์กร
อืม
Digital Workforce ก่อนนะครับผม เราสามารถ automate สิ่งที่พนักงานทำซ้ำๆซากๆบนคอมพิวเตอร์ได้อย่างเช่น
อืม
ดึงข้อมูลมาจากไฟล์หนึ่งแล้วไปแปะไว้ในอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
พวกเนี้ย robot เราสามารถทำให้แทนได้ แล้วทำได้แทนได้ 24 ชั่วโมง แปลว่าอะไร แปลว่า e-commerce ต่างๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยว่าต้องรอ 24 ชั่วโมงในการ process เพราะว่าเราซื้อของตอนกลางคืนเที่ยงคืน
อืมอืมใช่
ก็สามารถ process งานพวกนี้ทันทีเลย
หลังจากที่เราได้พอรู้ที่มาที่ไปนะคะแล้วก็สินค้าบริการของทาง
ครับ
Brainergy แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เลยอยากทราบค่ะว่าถ้าเราอยากจะ transformation เนี่ยควรเริ่มจากอะไรดีคะ
ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่เราพบบ่อยๆนะครับผมแล้วก็สำหรับ Brainergy เองเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างคือเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยี lead แต่เรา lead ด้วยการทำความเข้าใจกับ user ที่แท้จริงถูกไหมครับผมเราไม่ได้เริ่มจากว่า
อืมค่ะ
tools นี้ไปแก้องค์กรคุณได้ยังไงบ้าง แต่เราเข้าไปเริ่มจากการถามก่อนว่า user ที่แท้จริงเนี่ยเขามี pain point อะไร และเราค่อยไปหา tools ที่เหมาะสมเข้ามาให้กับองค์กรนั้นครับผม
อืมค่ะแล้วด้วยความรวดเร็วของตัวเทคโนโลยีเนี่ยค่ะอยากจะทราบว่าองค์กรจะเปลี่ยนเป็น Digital Transformation ได้ยังไง
ความจริงหลาย ๆ องค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่ก็จะเจอปัญหานี้ว่าอยู่ดี ๆ ก็จะมี tools ใหม่เข้ามาอยู่ดี ๆ ก็จะมี จะต้องลงทุนกับสิ่งใหม่ ๆ อีกแล้ว ก็จะเป็น big big investment ถูกไหมครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย model as a service จึงเป็นทางออกสำหรับหลาย ๆ องค์กรที่
อืม
จะจำเป็นที่จะต้องจ่ายแค่ ตามสิ่งที่ตัวเองใช้
ค่ะ
เช่นเดียวกับ solution ของ Brainergy เองที่เราให้บริการกับลูกค้า เราก็ให้บริการเป็น model as a service เหมือนกันครับผม
อืมก็คือเอาเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคะหรือว่า
ก็คือเท่าที่ลูกค้าใช้เลยครับผมสมมติลูกค้าใช้เอกสาร
เท่าที่ใช้เนาะ
1,000 เอกสาร คุณจ่ายแค่ 1,000 เอกสารนั้น
อา
มันจะไม่ได้มี upfront ที่รุนแรง คุณไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
solution นี้ไป แล้วก็อาจจะใช้อยู่ 30% ของ capacity มันจริงๆ
ค่ะก็จะไม่ค่อยคุ้มเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ โอเคแล้วถ้าเราจะทำแบบ transformation น่ะค่ะมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงค่ะ
ความจริงปัจจัยหลักๆเนี่ยนอกจาก customer satisfaction หรือความสบายของพนักงานที่เพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ROI ของลูกค้าเวลา
อืม
มาร่วมมา ใช้ solution จากฝั่งเรา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น
ค่ะ
metric หนึ่งที่ทางเราคำนึงและให้ความสำคัญมากว่าสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าไปวันนี้ ลูกค้าจะต้องเห็นผลและมี ROI ที่ตอบได้ชัดเจนว่าลงทุนไปแล้วได้อะไรกลับคืนมาให้ตัวเขาครับ
อืมก็คือต้องมี Impact ที่ชัดเจนเหมือนกับ
ถูกต้อง
มี KPI ที่แบบเหมือนวัดผลได้อย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมนมากๆนะคะที่ร่วมสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรานะคะไว้โอกาสหน้ามาร่วมพูดคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ